ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่งานลอยกระทงนะฮะตลาดน้ำสามวังโอ้โหคนเยอะมาก นะมีวันที่6 7 8นะฮะนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในมีอะไรบ้าง
พอดีเล็กๆพอดีใส่ไปในกระทงนะครับเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์บางคนก็บอกว่าใส่เหรียญไปสัก10สิ่งที่ เป็นความเชื่อที่พวกเรานั้น ต้อง ใน สีดำๆนั่นบูชาพระราหูเพราะว่าอย่างนั้นนะผมก็ว่าตามเขาแหละ น้อยก็ไปคุยกันเอานะครับ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลส่วนบุคคลเรา สำหรับ เรื่องของกระทงนะครับนี่ถ้าเรียกว่ากระทงนี้ นะครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ช่วยดูแลความสงบเรียบร้อย ภายในงานผมไม่ทราบนะว่าผู้กองหรือสารวัตรต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเห็นแต่ดาวสุดท้ายแต่ไม่รู้ว่ามีมงกุฎครอบไหม <laughs> ยศแล้วนะนี่ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยงานบุญงานกุศลนี่ถ้าใครมาร่วมที่ติดช่วยวัดนะ ผมว่าวัดน่าจะสั่งมาในราคาก็เยอะนะ5 บาทนี่ พี่น้องจะได้หลายอย่างนะครับ5 บาทนี่ได้ทั้งปูนอิฐหินทรายได้ครบ นะเขาเรียกว่าทำบุญได้ครบทุกอย่างแล้วสีแดง
ครับเพื่อนๆสำหรับ
วันจันทร์ก็สีเหลือง
ที่ตลาดน้ำสามวังนะฮะก็
นะ เราจุดเทียนแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอานะครับ
มีไฮไลท์นะฮะการลอยกระทงนะครับก็คือลอยกระทง
ขอขมาลาโทษ
นะครับเทียนประจำวันเกิดนะฮะผมเกิดวันเสาร์ก็สีม่วงนะฮะ
นะ ขอขมาลาโทษพระแม่คงคา
ครับ
ที่เราเนี่ยได้ใช้น้ำ
ก็มีคำขอขมานะฮะเดี๋ยวเราลอยแล้วก็
นะใช้น้ำในการชำระล้างร่างกาย
นะฮะ ไหลไปตามน้ำนะครับประมาณนี้ฮะอันนี้คือไฮไลท์นะฮะของที่นี่นะครับ
ใช้น้ำในการทำก๋วยเตี๋ยว ใช้น้ำในการเป็นเครื่องดื่มนะ
มาเที่ยวกันเยอะๆครับเพื่อนๆ
ครับก็กระทงแบบประจำวันเกิดก็แล้วกันเนาะโอ้สวยงาม เล็กๆกระทัดรัดกระทง ต้นกล้วยหรือกระทงโฟมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้ก็จะราคาแพงนะ กระทงที่มีความสวยงามนะเป็นอันดับหนึ่งของตำบลนาวังหินนะตรงนี้ เนาะ จะเยอะมาก ฟังจากที่ท่านนายกท่านพูด
เดินทางเข้ามาแล้วแล้วแต่จะพูดเข้าไปรับชมรำวงย้อนยุคจะไม่ได้ชมการแสดง นะน้องหนู หนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆอ้าวแม็กเอาเลยด้วยมือเลย นาวาสวรรค์ของเรา นี่แหละดวงของเรา เราต่อก่อนรวยก่อนเดี๋ยวเขามาต่อทีหลังเราเขาก็รวยทีหลังเนาะ สาธุในวันที่8ถือว่าวันนี้เรามาฉลองสมโภชเปิดของการบุญงานก่อน ภาพปาครับรูปสารูปชายก็ขอให้เกิดปัญญาดีบารมีดีนะอันนี้ของจริงนะไม่ผ้าป่าลอยฟ้านี่ท่านบอก
รับไปแล้วจงได้รับกุศลผลบุญในวันนี้เพื่อตลอดกาลนาน แถวหน้าเทพบุตร เดี๋ยวกรวดน้ำ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโต ขอปักที่ต้นไม้นะ นาคลอยหน่อยนาคไม่ได้ลอย
ครับเพื่อนๆจากที่ผมดูแล้วนี่นะฮะ มีที่ลอยเยอะมากนะครับ บริเวณด้านนอกก็ลอยได้ในตลาดก็ลอยได้นะฮะนะ คงจะคนคงเยอะน่าดูนะฮะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆ